ดูโจ้ เสาไฟนะคะโอ้ยโจ้ไอ้โจ้ไม่ได้แบกเลยไอ้โจ้ เขาสูงกว่ามัน
ไอ้โจกับเอ
เออ
เมียคือได้ไก่แท้ อีเมียสู้มาบ่
อืม
อืม
เสียงเอลเคสมากเลย เล่นกับเสา เอ็ม ซี ครับ
กัปตันดูหน้าไม่ค่อยแดงเลยเนาะ ใช่
ไม่ ถ้าคนตัวเตี้ยน้ำหนักมันจะไม่ค่อยลงไม่ถึง
หมดแรง
โอ้ยอด
สุดยอด
ครับผม
ดูเสื้อก็ไม่เปื้อน
ผมมาเอง
คือขนาดเขายกเขายังรออ่ะ
ครับ
เออไม่ได้เห็นแบกเลย
ผมมาเอวไม่ดีแต่ว่าก็อยากจะช่วยอยู่
โอ้ กลัวเอวจะ
นะ
กลัวเอวจะไม่ดีเนาะ
โอ้จบแล้วว่าจะพูดสักหน่อยจบแล้ว
รีบมาเลยบิดรถออกมา
ร่วมด้วยช่วยกัน
อืม ไม่ช่วยกับเขาถึงแล้ว ฮะ ให้กัปตันบอก มามา ซักทำมา
งานเลยเห็นมะขามแล้ว เรื่องไม่ทิ้งไม่ค่อยนะ
เกย
โลก
รอบแรกนะ
มาพี่ ตายแต่
ระวังระวังระวัง
โอ๊ย ก็กางเกงแล้วลุงไอ้ทบลงในเด้อโลดน่ะ
นั่งน้ำก่อนซื่อๆกับไป
ไม่พลาดเด้ นี่ไม้นี่ผมไม่เอาไปให้ดัน ดันหลุม ความมันคัก งานแขนเดียวก็ได้บัดนี้
แข็งแรง
อืม
เจ้านี่บอยไปกับลุงไปท้ายนะ ชื่อช่องยังบ่
ใจ
ช่องเจ้านะ
ของโจ้
โจ้เนาะ ลุงอย่างนะไปกับป้าไปท้ายอยู่วัดนั่น
บ่ได้ไปน้ำเขา
เขาเมาเขาเมาได้นะ
เขาเมาเขาเมา
เขาเมาด
ดำอ้วนบ่
ำบอบอตัวทำเจ้านี่แหละ ไปผัวกับเมียนะ
มันไผล่ะ
ไป ผัวกับเมียไปเหมือนกัน หลานข้างนอก
เตรียมกับคนผสมดุลกันเลย
มันคู่กันวะ ไงกับหน่อยคู่กัน
บัดนี้ต้องหาน้อยๆมาหลายอันเนาะ
ไปใส่น้องแอน คนคน ยกข้าม โอ้ย คนตกขึ้นมาถึงเสีย หมวกบังใบหน้าก็อยู่ โอ้ เออ เอานี่เอานี่เจ้าเจ้ายกนี่
ยกไหมโจ้
ยก
ไปเดี๋ยวแบ่งอายุให้ได้
นี่จะเอาดอกอายุหลายนะ นี่จะเอาเกี่ยว
บ่ได้สิเทล่ะ
ไอ้ก้าวมาเทให้เขาเนี่ย
โอเค เดี๋ยวผมจะไปเทให้ดูนะครับที่
โอ้ยบางทีมันบ่ไปเลยนี่ เจ็ดคลิปอยู่ดีๆนี่ มันคือบ่ขยับอยู่เจ้าเฮ็ดให้ข่อยได้ดิ
มานี่ดิ
เด้อ
เอามานี่
โอ้โอ้เก้าเฮ้ยอีแม่เอาแล้วเจ้าก็ยังเอาอีกเนาะ
ขยับเลยนี่ เฮ็ดจั่งใดก่อน มันมี Wi-Fi อยู่มันต่อ Wi-Fi ให้อยู่
หมดแบตบ่ลุง
เฉพาะอันทางอันนี้ก็นักแล้ว
บ่ มันจะโดนน่ะเด้มันสมควรที่ได้แล้ว
มันไกลไวไฟ
เน็ตมาบ่ฮอด
เจ้าต้องไปต่อนั่นให้ข่อยเพราะว่าข่อยออกไปใช้ตัวนั้น
Wi-Fi มันต้องเปิด
ข่อยไปใช้กับไอ้เมฆอะ
จิม
อ๋อ เพราะข่อยอยู่ใกล้เมฆอยู่หั่น เจ้าเอาตรงนี้มาใช้นำ
ถ้าตรงนี้มันต้องได้ยับเข้าไปใกล้ๆครับยังไป
มันไปของมันเองบ่ เพราะว่าโหลดแล้วผมแม่นบ่
เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว เจ็ดแปดแล้ว
เออได้แล้วหั่นไปแล้วหั่นมันเจ็ดสิบเอ็ดอยู่ตั้งแต่ผมมาใหม่ๆพุ่นล่ะ
เก้าแล้ว
โอ้ย มันสมควรที่เดียวจะโดดแล้ว เอา โอ้
ถ้าเจ้ามายกถ้าเจ้ามาทายก พอยกเก็บแอวได้ค่ะ
โอ้น้ำไหลออก
เรื่องอันหนึ่งถูกอันหนึ่งไม่ได้ใช้ตัวนั้น
ก็ได้เม็ดโคน้อยเนาะ ส่วนปั๊บส่วนปั๊บดูดิ โคน้อย
เมื่อก่อน
ที่ทีมโคโลนี่ยัง
งาน
พุทธสร้างได้การ
ของเขาทุยสุด อันเสียมใหญ่แต่ดำสั้น แนวแนวเสียมนี้แหละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนำช่องโจ้จับปาดุงนะคะ สวัสดีค่ะ